สวัสดีครับกับ Gozyuger ในตอนที่ หก ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการเฉลยเนาะถึงที่มานะครับของตัวครอบครัวเนี่ยหมายถึงว่า back ปูมหลังเนาะของตัวโกจูวูฟแล้วก็ความปรารถนาที่แท้จริงของดงโมโมทาโร่เนาะอ่าแล้วก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจและผมก็พอมีทฤษฎีอยู่บ้างนะครับสำหรับไอในตอนที่ หก นี้ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยดีกว่า เป็นไงบ้างครับกับตอนนี้ดู
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่อย่างที่เทนบอกกันแหละครับ มันจะพูดถึงแบบเฉลยนิดนึงเกี่ยวกับปมอดีตของโกจูวูฟนะครับ แล้วก็มีพูดถึงความปรารถนาของไออะไรไอพี่โคมัตสึอะไรสักอย่างอะไอดงโมทาโร่อะเออแต่แต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือไอตอนท้ายอะไรมึงโผล่จากไหนวะไอเออไอนั่นอะเออ
อืม อ่าอ่าเดี๋ยวจะว่ากันในตอนท้ายนะครับ
โผล่มา โผล่มาเป็นแบบใส่ผ้าคลุมเลยอะเออ
ใช่เรียกได้ว่ามันเอาจริงไหมมันมันเท่ไหมมันก็เท่แหละแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันด้วยด้วยตัวของไดจูจินอันนี้พูดเลยกันนะว่าไดจูจินนะมีไดจูจินโผล่มาแต่ว่าตัวเกาะอกอะกับไอตัวไหล่ของไดจูจินมันมันใหญ่ไงเออมันเหลี่ยมแล้วพอคุมผ้าปุ๊บมันมันดูทุ้มๆแปลกๆแต่ก็แต่ก็เท่แต่ก็เท่
เออ มันเหลี่ยมอะ เออ เอออ่ะ
ครับผม
เออ
ก็สิ่งแรกที่เปิดตอนมาเราได้เห็นนั่นก็คือการใช้ชีวิตของตัวพระเอกของเรานะครับโกจูวูฟด้วยการใช้ชีวิตแบบไร้ไร้ที่อยู่อารมณ์คล้ายๆจะ homeless ละอืมเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าแต่เขาก็ใช้สิ่งที่มีได้เป็นประโยชน์มากนะครับก็คือไปเหมือนอยู่อาศัยกับเขาเรียกนะใช้ไทเกอร์ซอสเป็นแบบเหมือนเต็นท์เลยอ่ะอืมแบบไปปลูกพืชอะไรอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นเลยบอกเลยว่าพี่เหลือมของเรานี่ไม่ปลื้มนะครับ
เออใช่ใช่ รับไม่ได้เลยแหละ
ใช่แบบโอ้นี่ผมไม่ไม่กลัวแบบนะพูดนะไม่กลัวฟ้าผ่าเลยไม่กลัวพระเจ้าลงทัณฑ์เหรอทำแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ไอ้ตัวทูบูมันไม่ได้สนอยู่แล้วไงมันสนแค่ว่าอ๋อนี่มันเป็นแค่เป็นแค่หุ่นอะอารมณ์เหมือนเป็นทรัพย์สินของกูอะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าผู้ข้างพระเจ้าเดกซอสเขาไม่ปลื้มเลยขู่ครับว่าเอ้ยถ้าเองไม่ลงมานี่เดี๋ยวปารถใส่เลยนะซึ่งเอาจริงตอนนี้เนี่ยพละกำลังของไอ้ไทแรโน่เนี่ยไอ้พูดตรงๆนะมันดูจะแข็งที่สุดในทีมนะตอนนี้ละว่ามันแบบทุกคนก็เคยทุกคนก็พูดเนาะในตอนนี้ว่าอย่าไปยั่วให้มันโมโหอะเพราะว่ามันมันแข็งจริงๆตัวเนี้ย
เออ เออ ใช่อย่างไอตอนตอนแข่งดอทบอลน่ะเออที่มันปาบอลแบบทีเดียวอะไอตัวกระตัวลูกกิกกี้มันแบนน่ะเออ
อืมแล้วก็ผมชอบเอ่ออันนี้นะเอ่อเดี๋ยวก่อนพูดถึงการถึงเกมในตอนนี้เนาะเราพูดถึงนี่ก่อนทำไมมันมีการย้ายข้างเกิดขึ้นนะตอนนี้คำถามคือทำไมดงโมโทโร่ถึงได้ย้ายข้างมาอยู่ฝ่ายโนวัน
อ๋อโดนไล่ออกครับโดนไอ้ยโดนปลดโดนปลด
ใช่โดนปลดจากหน้าที่ด้วยข้อหาพกพาอาวุธที่ไม่เป็นประสงค์
เออเอย เออ เออผมชอบไอตอนที่แบบตอนที่อะไรนะไม่รู้สีดำหรือใครพูดเนี่ยหรือพูดว่าแบบอะไรนะจากนายกเทศมนตรีเป็นผู้ก่อการร้ายไปแล้วอ่ะใครพูดทุกคนอ่ะ
ใช่
เออแบบเห็นภาพเลยเออ
ที่แบบอะไรนะ เออที่แบบเอ้ยตอนนี้ไอ้นะแบบตอนแรกมันมีแค่ข่าวออกเนาะว่าเอ่อท่านนายกเนี่ยเขาโดนปลดอ่า แล้วแบบเอ้ยทำไมถึงโดนปลดล่ะก็เพราะว่าโอ้เขาพกพาอาวุธไม่พึงประสงค์ก็นั่นคือไอ้ดาบของดงโมทาโร่เนี่ยแหละ
อืม
อืมแต่สักพักก็มีอ่าลูกน้องเนาะระฆังเงินมาไอ้นี่ กิกี้นะครับมาส่งไอ้นี่ อ่ามาส่งข่าวส่งข่าว
เออการ์ดเชิญอะไรเงี้ยเออ
อ่า จนแบบมาโผล่ปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นการส่งข่าวจากตัวของทางฝั่งโนวันเนาะแล้วก็ตัวของ อ่าโดงโมทาโร่เองคือย้ายฝั่งไปแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นอ่าโดยที่เขาอ้างว่าเอ้ย ในเมื่อไอ้ไอ้โลกฝั่งนี้แบบมันบังคับให้ผมต้องลาออกอย่างไม่เป็นใจผมจะย้ายข้างเลยแล้วกันเพื่อครอบครองแหวนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งนั่นแหละครับตัวคุณยูนิคอร์นก็บอกว่าโอ้ยอยู่นี่เขาเปลี่ยนจากนายกกลายเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรงั้นเหรอโอ้โหสุดยอดจริง
เออ ใช่ใช่แล้วเขาก็ใช้แหวนแหวนของเออโบเคนเจอร์แหละสร้างแบบสร้างปราสาทได้นะครับโหแหวนมันดีไหม
อืม เฮ้ยจริงซึ่งปราสาทเนี่ยผมผมอูเคยดูนี่ไหมไอเกมของญี่ปุ่นอะ
เออมันมันมันให้
ที่
feel นั่นแหละไอ
เออใช่ใช่จำผมจำชื่อเกมไม่ได้รู้สึกว่าที่เมืองไทยก็เคยมีเมื่อก่อนปะ
เออบาซาทักกึ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละชื่ออะไรวะอะไรสักอย่างอ่ะเออ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมสร้างธุรกิจน่ะแต่มันคือไอเกมตะลุยปราสาทเนี่ยแหละที่เหมือนโออิชิมั้งที่เขาซื้อมาแล้วแบบให้คนไทยไปเล่นกันนะมีปราสาทมีโชกุนมีด่านแต่ละด่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นผมจำได้ซึ่งก็ได้ feel ประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็มีเกม
อืม
อ่ารายฉากเหมือนกัน ซึ่งโอ้พี่พี่แดงของผมนี่ก็เล็งเลยนายคือเป้าหมายของฉันนายเป็นเหยื่อฉันเดี๋ยวเจอกันแน่ตอนนี้
อืม อืม
อ่าซึ่ง พอเปิดมาปุ๊บก็ทุกคนจะไปที่ปราสาทเนาะซึ่งมันก็จะมีเรียกว่าด่านเยอะ ก็จะมีทั้งอะไรวะ
ไอแปะ
อ่าด่าน
แปะแปะเออ
เออมีด่านแปะตบแปะไล่จับอะไรเงี้ยแล้วก็มีด่านดอสบอล แล้วก็
พ่อแม่ลูกวะ
ไอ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 เรื่องพ่อแม่ลูกเนี่ยเออพ่อแม่ลูกนี่ผมพีคอยู่เอ๊ะ มันมันมันคือยังไงวะแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่มันเริ่มแปลกแปลกแปลกแล้วเออผมตอนนั้นนะผมคิดว่าเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะทำไมมันถึงมีพ่อแม่ลูกวะ
เออ
อืม แต่พอสักพักเนี่ย ที่ไอตัวทางฝั่งนู้นอะที่โนวันมันกับอารมณ์เหมือนกึ่งกึ่งแตกคอเนาะแบบว่าเอ้ย ที่ตัวผู้ชายมันแบบอะไรนะ ที่มันไม่ยอมอยู่เฉยๆอ่ะเพราะว่าไอตัวที่เป็นสองหน้าเออที่เขาบอกว่าเอ้ยให้ดงโมทาโร่เนี่ยเขาจัดการเองอะไรอย่างงี้เขาเป็นพันธมิตรกับเราแล้วแต่แบบไอตัวผู้ชายนี่คือแบบโอ้ไม่ปลื้มเลยแบบเอ้ยทำอย่างงี้ได้ไงวะเดี๋ยวลุยเองดีกว่าอะไรอย่างงี้
เออ เออ เออเออจริงๆผมไฮตรงนี้ว่ะคือคือมันคือตอนแรกมันจะเรียกหุ่นมาใช่ไหมแต่ว่าไอ้ไอ้ผู้หญิงอะที่มันเป็นคนที่มันจะเป็นทำหน้าที่ซ่อมหุ่นอะมันไอ้นี่อยู่อะเขาเรียกอะไรวะ
ใช่ ใช่เขาเขา
เออข้างไอ้นั่นอยู่อะ
เขาใช่เขาคลั่งอยู่เขาเป็นโอตาคุอยู่
แล้วไม่ซ่อมหุ่นให้อะ
ไม่ไม่มีเวลาใช่ใช่ไม่มีเวลาซ่อมหุ่นให้ซึ่งผมจำได้ว่าไอ้ตัวผู้ชายอ่ะเขาไอ้นี่นะเขาขอให้ซ่อมมาตั้งแต่ตอนแรกๆกันนะป่านนี้ยังไม่ซ่อมเลย
เออ นี่ตอนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนที่หกอะมึงมึงซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่น่าน่าจะยังไม่ซ่อมเลยดูทรงแล้วเนี่ย
ว่ารอไปอีกสิบตอนอะ
อืม
<laughs> ซ่อมอีกทีอะ
ใช่เขาเลยต้องแบบรวบรวมพรรคพวกเนาะซึ่งทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วลูกน้องเนี่ยโอ้โหแบบลูกน้องรักแกมากนะเอาจริง
อืมใช่ใช่ใช่
ดูมีลูกน้องรักเยอะเออเขาพากันไปเข้าไปในเกมของดงมูทาโร่เนาะเพื่อได้แบบแทรกแซงแล้วก็จัดการกับเหล่าโคจูเจอร์โดยที่เขาเพ่งเล็งไว้ที่เลยว่าไอ้โกจูบูฟเนี่ยแน่นอนเพราะว่าเราเคยมีคดีกันมาก่อนอ่า
อืม
แต่ในขณะที่ทุกคนเขาไปสู้กันเนาะ ก็อยู่ๆดงโมโทโร่เนี่ยก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็แบบเฮ้ยน่าจะไปไม่ได้นะเพื่อน นายจะต้องเล่นเกมพ่อกับแม่ลูกแบบพ่อแม่ลูกของเราเนี่ยให้ผ่านก่อน
เออเออใช่ใช่จำได้ว่ามันมันต้องมันจะต้องเล่นเป็นพี่ชายมั้งสีเหลืองเล่นเป็นเออเป็นแม่ เออไอไอสีคุณปู่เนี่ยน่าจะเล่นเป็นพ่อมั้งเออสีน้ำเงินนี่เล่นเป็นอะไรวะเอ๊ะน้ำเงินเล่นเป็นอะไรวะ
อืม เออประมาณนั้นน่ะ สีน้ำเงินผมจำได้แค่มันโดนแทนโนตบอะเปี้ยงเดียวแบบหืม
เอ๊ะหรือน้ำ
สุดเลยปิว
หรือน้ำเงินคือพ่อวะเออสักอย่างหนึ่งอะแหละเออแต่เขียวน่าจะปู่มั้งเออช่างเถอะผมก็จำไม่ค่อยได้ละเออ
อืม คือในทีแรกที่โดโมทาโร่โผล่มาแล้วแบบเอ้ยนายจะต้องเล่นตรงนี้ให้ผ่านก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมผมก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะทำไมมันต้องเล่นพ่อแม่ลูกวะจนกระทั่งมันตื้ออะตื้อให้ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวบู๊บอะมันเล่าถึงอันนี้ปะเล่าถึงประวัติของครอบครัวเออเพราะว่ามันมี
เออ
flashback ไงเพราะว่านะแบบไอ้ตัว โดโมทาโร่มาเล่นเป็นแม่ใช่ไหมแบบ
อืม
สวมบทเลยเล่นเป็นแม่แล้วก็แบบยื่นข้าวปั้นหรือขนมทุกอย่างให้แหละทำให้โกจูบู๊มัน
ที่เป็นของเล่นอ่ะ เออ
เออนึกถึงตัวของแม่เนาะในอดีตว่าเออแบบว่าแม่ทำอันนี้มาให้แล้วอยู่มันก็หลุดพูดเนาะเออแล้วแบบเอ้ยนายจะไม่เล่าจริงๆเหรอเล่าหน่อยก็ได้อะไรประมาณเนี้ยอยู่มันก็ไปไปเล่นกันเฉยเลยซึ่งในทีแรกอะผมนึกว่าไอ้นี่เว้ยที่ไอโดโมไอโดโมทาโร่ทำทำแบบเนี้ยมันจะทดสอบ
อืม
หรือมันจะฟื้นความผมคิดไปไกลนะแบบเอ้ยหรือว่าเล่นเกมพ่อแม่ลูกอะมันคือบททดสอบ ที่จะฟื้นความทรงจำของไอโกจูบูวะอะไรเงี้ยเออ เริ่มพยายามมาช่วยโกจูวูฟอยู่วะโกจูวูฟอาจจะเป็นคนสำคัญก็ได้อะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้
เออแบบ
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้น
เออ เพราะว่าสักพักมันก็เฉลยนะว่าที่ไอ้ ดงโมทาโร่ทำมาถึงตอนเนี้ย ด้วยความปรารถนาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือแกอยากจะมีใครสักคนมายืนเคียงข้างแบบจริงๆจังๆอ่ะ
คือเหมือนว่าตอนเด็กแกเป็นแบบนี้คนที่เก่งเกินไปอ่ะแบบเลยไม่มีเพื่อนอ่ะเข้ากับใครไม่ได้อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ ผม ผมนึกถึงทาโร่อ่ะเหมือนเหมือนทาโร่เลยแต่ว่าของของทาโร่มัน
อืม มันมีเพื่อนไง
ยังไงดีอ่ะ
เออ
เออมันมีเพื่อนอ่ะแต่ว่าแต่ว่าเมื่อก่อนหน้านั้นมันก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันนะเพราะมันเก่งเกินไปเก่งจนแบบ ชาวบ้านยังหมั่นไส้อ่ะแบบว่าเขาย้ายออกหนีกันหมดอ่ะผมจำได้เลยในดงโมทาโร่อ่ะ
เออ เออ เออ
หมายถึงว่าซีรีส์ฉบับไอ้ซีรีส์ฉบับเนาะ
อืม
แต่พอมาเป็นอันเนี้ยเขาก็มีปัญหาเหมือนกันว่าเออกับเก่งทุกอย่างเลยแต่หนักกว่าทาโร่อีกว่าอันนั้นอ่ะทาโร่เกลียดใช่ไหมทุกคนเกลียดทาโร่ จะแบบนี้หายไปหมดเพราะมันเก่งทุกอย่างแต่อันเนี้ย อารมณ์ไม่เก่งทุกอย่างจนแบบทุกคนเข้ามาลุมล้อมแล้วเชิดชูเป็นพระเจ้าอ่ะนึกออกว่า
เออเออเป็นด้านตรงข้ามอ่ะ
เออศรัทธามันมากเกินไปอ่ะ
เออ
เขาก็เลยแบบเอ้ยอยากได้สักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างอะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งก็แบบอะไรนะโอ้ my brother โอ้อะไรนะแบบ อะไร shining friend อะไรเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเพื่อนรักกันเฉยเลย
อะไรวะ My best friend number one อะไรสักอย่างอ่ะ
เออแบบเอ้ยอยู่ๆก็แบบมันมันเปลี่ยนมูดเร็วมากอ่ะคือตอนแรกเล่นพ่อแม่ลูกกันอยู่ใช่ป่ะแล้วพอไอตัว วูฟมันพูดถึงอดีตอ่ะโอ้โหไม่เปลี่ยนมูดแบบทันทีทันควันอ่ะกลายเป็นเรื่องเศร้าเฉยเลย <chuckles> ทีแรกจะฮาอยู่แล้วอ่ะเออมันมันกลายเป็นเรื่องเศร้าเลย
เออแต่ เออ แต่อดีตวูฟนี่ก็ค่อนข้างไอ้นี่ดีนะแบบอะไรนะแบบเออตัวเองกับพี่ชายหายไปกลับมาทีที่บ้านเนี่ยแบบมีลูกใหม่ละเออ
อืม ซึ่งก็จากที่เราเห็นนั่นก็คือ อ่า ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองกับพี่ชายเนี่ยได้หลงเข้าไปในป่าเนาะพร้อมกับเด็กคนอื่นๆที่เหมือนจะถูกลักพาตัวไปอยู่ในโลกของโนวันซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันน่าจะลิงก์ไปถึงตัวน้องสาวของไอ้ตัว
อืมอืมเป็นไปได้
ยูนิคอร์นนั่นแหละอืม
อืม
แล้วทีนี้ก็นะเขาบอกว่าเขาพยายามจะหนีหลายครั้งเนาะแล้วก็ เหมือนเขาบอกว่าพี่ชายอ่ะคือจะหนีไม่รอด แล้วตัวเองอ่ะก็อันนี้เขายังไม่บอกเนาะมันบอกมันพูดแค่ว่าเหมือนจับพลัดจับผลูอะไรสักอย่างไงแหละ
อืม เออเออใช่ใช่ใช่เออ
แล้วอยู่ๆก็กลับมาโลกตัวเองได้เออแบบงงๆเลย
มันมี มันมี flashback หนึ่งอะที่เป็นหน้าผู้หญิงของของตัวสีแดงอะที่ค่อยๆหายไปอะอันนั้นคนช่วยป่ะ เออกำลังนึกอยู่
อืมเขาบอกว่ามีคนช่วยเพราะว่ามัน มันพูดว่ามีหลายคนเหมือนกันที่เสียสละชีวิตไปเพื่อให้ตัวให้ตัววูฟอะมากลับมาโลกได้ก็มีพี่ชายแล้วก็พี่สาวคนนั้นอ่ะเออที่หายไปใน flashback ตอนแรกๆอ่ะอืม
อืม
แล้วพอตัวเองกลับมาที่โลกปัจจุบันเนาะก็ ไปเจอครอบครัวแล้วพบว่าเอ้ยครอบครัวนี่คือมีลูกใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบเหมือนตัวเองเป็นคนนอกอะเนาะก็เลยไม่อยากจะ
เออ
เข้าไปแทรกเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ว่าอันนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ
มุฟออนแล้ว
ไอเด็กที่มาที่ที่มาแทนในครอบครัวแล้วน่ะมันคือการทดแทนแบบ setting ของโลกอะไปถึงแบบเอ้ยเด็กสองคนนี้หายไปปุ๊บโลกมันอาจจะแบบเหมือนเขียนโค้ดทับอะเพื่อเสกเด็กสองคนขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออนึกออกป่ะ
อืม
แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือ อ่ามีลูกเพิ่มอีกสองคน
อืม
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันอย่างไหน
อืมแบบแบบปั๊มปั๊มกันเองหรือว่าโลกมันแบบเอาตัวทดแทนมาให้นี่นี่ไม่รู้ไง
เออผมไม่สงสัยอยู่เหมือนกันเพราะว่า คือผมไม่แน่ใจว่าพระเอกมันหายมันก็จะหายไปหลายปีแหละเพราะว่าเห็นไหมมันกลับมามันก็โตแล้วอ่ะเออแถมโอ้โหเขามีลูกอีกสองคนเลยนะเออ
นานอะ เออ เออ
แต่แบบไม่คิดไม่คิดถึงไอ้ตัวพระเอกหน่อยเหรอวะ
เออเหมือนเขาบอกว่าอะไรนะเออพ่อแม่
เออ
move on ได้แล้วอะเอออะไรประมาณนั้น
ใช่ไม่คิดถึงพระเอกกับพี่หน่อยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออไม่อยากไปพอโอ้เล่าเสร็จเนี่ยดงโฮโร่เนี่ยแบบถึงกับขำเลยขำกากเลยขำกากเพราะน้ำตา
เออ
บอกโอ้นายนี่ก็เหมือนฉันเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ๆเป็นกลายเป็นเพื่อนรักกันเฉยเลย
เออก็จะเสียดายอย่างนึกถ้าโดโวมันเป็นตัวที่หกนี่ฮาเลยนะ <laughs> แบบ
อืมนี่ฮาฮากากันนะเอ้ยแต่อาจจะคุ้มก็ได้นะมีเพื่อนเป็นอดีตนักการเมืองนะเว้ย
เออหนุนหลังให้อะไรเงี้ย
อืม แล้วก็ร่วมมือกันต่อสู้เนาะแล้วมันก็บอกว่าผมชอบฉากนี้ว่ะที่ดงโฮโร่บอกว่าเอ้ยความรู้สึกที่แบบ มีเพื่อนร่วมต่อสู้แบบมีใครสักคนอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากอะไรเงี้ยเออดีเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยเออเท่ดี
เออเท่ดีนะ เออผมชอบนะ มันมันมีตอนที่มันใช้ท่าไอ้นั่นอ่ะโมโมทาโร่ slash อ่ะผมนึกถึงไอ้ในซีรีส์หลักอ่ะแต่อันนั้นมันจะต้องแบบมีคนไอ้นี่ให้อ่ะอะไรนะหมุนหมุนเวทีให้อ่ะแบบหมุนเออแต่อันนี้มันใช้ได้เลยมั้งเออ
ใช่ ใช่เพราะว่าเขามีพลังของ My Best Friend ไงเพื่อนอันดับหนึ่ง
เออ เออใช่ใช่ใช่
เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แล้วก็มีฉากต่อสู้ป่ะของ
ยูนิคอร์น
อ่าหุ่นเนาะอ่ายูนิคอร์นแบล็กเทกาซอส
เออเอ้ยหุ่นผมชอบว่ะ เออผม
เออตัวนี้มันมีลูกเล่นเนาะมันมีลูกเล่นในการที่แบบ มันมีส่วนมันเปลี่ยนโล่ให้กลายเป็นไอ้เนี่ยส่วนท้ายอ่ะเป็นเซนทอร์โคตรเท่เลย
เซนทอร์ได้อะ เออเออเท่เท่คือตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันมีมันโล่มันแบบทำอย่างอื่นได้อีกป่ะเห็นมันแบบ
อืม
อยู่ดีมันมันเลื่อนไอ้ตรงแบบคันโยกมันเรืองแสงอ่ะเลยแบบเอ้ยประกอบหลังได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยเท่ดีวะ
ใช่โอ้อันนี้อันนี้เท่อันนี้เท่
ตัวอื่นมีงี้ไหมเนี่ย
แล้วก็ไอตัวไอตัวสองหน้านี่แหละแบบแบบว่าแบบผิดหวังมาแบบอู้ทำทำไมกันนะดงโมทาโร่อุตส่าห์เชื่อใจแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออจำได้จำได้
ซึ่ง จริงมันมันดูมันดูไม่เก่งสมเป็นระดับบอสเลยว่ะนี่บอสจริงเปล่าวะเนี่ย
เออจำได้ว่าตัวตัวมันเป็นไอ้บอสเนี่ยมันเป็นคู่ผัวเมียกันมั้งแบบอยู่ร่างเดียวกันน่ะจำได้ว่าตัวเมียเหมือนปื้มอ่ะปื้มไอ้โมโมทาโร่อ่ะ
อืมอืม
เออ
ใช่
แล้วก็โดนยูนิคอร์นระเบิดไปนะแต่ว่าจุดที่เด่นถึงสุดมันเหมือนมันฟื้นคืนชีพได้มั้งเออ
ใช่ใช่คงไม่ตุยง่ายขนาดนั้นหรอกอืม
เออ ส่วนสองคนนั้นก็
ส่วน
อะไรนะโมโมโทโร่กับโกจูวุฟก็เหมือนจะมาตัดสินกันด้วยดาบเดียวอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่า ใช่แล้วก็รู้ผลนะครับเพราะว่าดงโมทาโร่นี่คือพ่ายแพ้เนาะแล้วก็เสียแหวนทั้งหมดนี่ให้กับ
อืม
โกจูบูไปเลยนะครับแต่ว่าเหมือนเขาเขาก็ไม่ได้เสียใจเนาะเพราะว่า
มี อืม
เหมือนกับความปรารถนาเขาเป็นจริงแล้วไงนะตอนเนี้ย
เออก็ได้แล้วอะเนาะเออมันก็ไม่จำเป็นละ
อืม
จำจำได้ว่าแหวนมีเจ็ตแมน ไทม์เรนเจอร์อ่ะมีสองอันไม่จริงๆมันมีอีกอัน
โบเคนเจอร์
แล้วก็เจแล้วก็อะไรอีกวะ
น่าจะมีก็มีโบเคนไงมีโบเคนเออมีโบเคน
มีสี่วงอ่ะ ผมจะ
มีดงโมทาโร่มีไทม์เรนเจอร์ มีเจ็ตแมนใช่ไหมแล้วอีกวงอีกวงหนึ่งน่าจะเป็นเออเออจำไม่ได้ละ
เออ สี่ มันมีสี่วงอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
เออ แล้วก็เมื่อชนะเราก็ได้แหวนทันทีเลยนะครับได้ครบเลยครบเซตเลยนะฮะ
ใช่มันโอนมาครบเลยอะแบบลอยมาเข้าเลยอะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไอ้นี่อยู่แบบก็คุ้มอยู่เนาะจนกระทั่งแบบเป็นการเปิดตัวของไดจูจินนะครับโดยที่
อืม
ก็ไอตัวนั้นฟื้นคืนชีพเนาะแล้วอยู่ก็ยังไม่ทันโชว์อีกรอบนึงเลยก็โดนไดจูจินตบไปซะละอืมทุกคนก็ต้องอึ้งว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
มาจากไหนวะอีกตัวหนึ่งเพราะว่าหุ่นนี่คือทำทำลายหมดแล้วเนาะเออนี่อยู่ไดจูจินก็โผล่ออกมา
เออใช่ใช่
ก็ต้องไปรอดูกันในตอนหน้านะครับว่าไดจูจินนี่เขากลับมายังไงเนาะอืม
เหมือนว่าตัวสียูนิคอร์นก็พูดมาว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เทกาซอสนี่นานี่มันใครก็ไม่รู้
ใช่แล้ว
แล้วก็แบบ
ไป
ซูมหน้าซูมหน้าไปที่ไทแรนโนเรนเจอร์
ก็ ใช่
อันนี้เขาแบบ
ก็ต้องถามว่า
เออ
เอามันอาจจะเล่นอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันมันทาเรโน่เหมือนกันไง อีกฝ่ายมันสีแดงอ่ะ
เออ
เออจูเรนเจอร์สีแดงอ่ะ
เออพอเป็นไทเรโน่แล้วเหมือนเขาแบบแปลงร่างขับหุ่นด้วยมั้งไม่ได้เหมือนไอ้พวกไอ้โกจูเจอร์อะ
ใช่ใช่ในในตัวอย่างนี่คือแบบแปลงร่างขับหุ่น
เออจริงว่าถ้าฝรั่งดูน่าจะไฮอยู่มั้งแม่งเป็น
ผมนึก
Power Ranger เลย
ใช่ใช่ผมว่าเขาน่าจะขายฝรั่งตรงนี้เนี่ยแหละเขาน่าจะไม่เรียกไดยูจินอ่ะเขาน่าจะเรียกอะไรนะไอเนี่ย
เมกาซอส
เออเอออะไรเงี้ยเออเพราะจำได้ว่ามันมันชื่อซอสเนี่ยแหละ <chuckles> อะไรสักอย่างซอสอะไอตัวไดยูจินของฝรั่งอ่ะ
ชื่อเมกาซอสเฉยๆ
ของพวกเรนเจอร์อ่ะ
เออ
เออ มันดูกันว่าซอสของใครจะเก่งกว่ากันนะครับระหว่างซอสรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นกับซอสรุ่นเก่าของ Power Ranger อเมริกา
เออจำได้ก็ก็มีแบบตัวอย่างตอนต่อไปบลาบลาบลาเหมือนแกเป็นอะไรนะนักโบราณคดีอะไรสักอย่างเห็นมันพูดในตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ มีฉากที่ไอตัวโกจูเจอร์มันแปลงเป็นขบวนการไดโนเสาร์อ่ะเออก็เท่ดีนะ เออ
ใช่
เออแล้วก็มีอะไรวะเออ
ตอนนี้บอกว่าปริศนานี่จริงๆผมว่าน่าสนใจนะเอาแล้วก็มีประเด็นหนึ่งไอ้พูดถึงครอบครัวเนาะเพราะว่าอ่าเหมือนครอบครัวทุกคนมีประเด็นหมดเลย
อืมอืมมีหมด
อืม บางคนคนหายบ้างบางคน อ่าอาจจะมีประเด็นเรื่องพ่อบ้างอย่างในเทเลโน่เนาะบางคนก็อะไรนะคุณปู่เงี้ยครอบครอบครัว
เออ
อ่าไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าสังเกตว่ามันมีแค่ไอ้เลโอคนเดียวอะที่ครอบครัวแม่งไม่พูดถึงเลยอะคลุมเครือสุดๆอืม
น้ำเงินอ่ะ ใช่ใช่ คือเหมือนคืออย่างสีเหลืองยังมีพูดถึงพ่อมันอยู่บ้างแบบพูดแบบอ้อมๆอ่ะแต่น้ำเงินไม่มีเลย
อืม
เออ
เดี๋ยวตอนหน้าเห็นในตัวอย่างแล้วมี โนวันเนาะเหมือนจะเป็นโนวันที่แบบเหมือนมาปะทะกับไอตัวสีน้ำเงินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่า มันจะมีอะไรเฉลยเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเกี่ยวกับครอบครัวของตัวนี้เนาะเออแต่ผมก็อยากจะรู้ว่า
อืม
เออหรือว่าไอตัวร้ายไอตัวร้ายผู้ชายคนนั้นอ่ะมันจะเป็นพี่ของพระเอกอะเป็นไปได้ไหม จำกันไม่ได้เงี้ย
ไอ้น่ะไอ้ไอ้นั่นน่ะนะ
โดน โนวันล้างสมอง
ไม่รู้ดิอาจจะใช่มั้งไม่รู้ไง
อืม เอออาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าอย่างอย่างน้องอ่ะเออก็อาจจะเป็นในตัวนั้นไงไอ้คนที่ข้างสีน้ำเงินน่ะมันก็อาจจะเป็นน้องของยูนิคอร์นใช่ไหมมันก็เป็นไปได้ที่ตัวผู้ชายที่มันขับหุ่นพ่นไฟอ่ะมันก็อาจจะเป็นพี่ของสีแดงก็เป็นไปได้เออใครจะไปรู้วะ
อืม อืมโอ้พี่มึงเป็นอย่างงี้เหรอ พี่มึงเป็นอย่างงี้ไปแล้ว
อ๋อ ไม่เจอกันนานละเจอไม่เจอไม่เจอกันนานละแล้วดูสภาพพี่มันจะแต่งเมคอัพหนาขนาดนั้น
เออ พี่มันไปไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแบบเจอกันนี่มึงใครเลย
อืมเอาไม่เจอไม่เจอนานแล้วไงไม่เจอนานแล้วเออ
เออเออ ไม่รู้ก็อาจจะใช่ก็ได้มั้ง
เออ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะเป็นตรงกับที่เราคาดทฤษฎีกันไว้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สามารถจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแก๊ดูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ อืม สวัสดีครับ